ต่อไปนะคะ
อ่า
J สาม ค่ะ โอเคค่ะ
น้องมันตาของเรานั่นเองนะคะ
น้องบอกพร้อมมาตั้งนานแล้วค่ะ โอ้
น้องมันตานี่เห็นเด็กๆอย่างนี้นะคะพี่ฝ้ายมีแฟนเพจเป็นของตัวเองแล้วค่ะ สามารถตามไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลย
โอเคค่ะ เรามารู้จักกับน้องคนนี้ดีกว่า ชื่ออะไรคะ
พี่น้องมันตา
อ่า ได้ยินไหมคะ น้องมันตรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟังกรรมการดีกว่าค่ะ
อ่าแนะนำตัวให้กรรมการฟังนิดนึงค่ะ ชื่อจริง ชื่อเล่น อายุเท่าไหร่คะ
อายุสามขวบ
ค่ะโอ้โหเก่งมากเลย
ค่ะ
วันนี้ใครแต่งตัวให้หนูคะ
คุณแม่
คุณแม่หนูชอบแต่งตัวแบบไหน
อย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห น่ารักมากเลยท่าโพสนี่คือกินขาดเลยค่ะจริงๆนะ แต่ละคนวันนี้แบบน่ารักมาก น้องมันตาชอบเต้นไหมคะ
สอบ
ชอบอ่ะโชว์ได้ไหม โชว์ได้ไหมคะวันนี้
หนูชอบเต้นบัลเล่ต์
ชอบเต้นบัลเล่ต์ด้วย โอ้โห น่ารักมากเลย มีขอขอท่าหนึ่งได้ไหมคะ โชว์ให้ดูหน่อย เต้นยังไงบัลเล่ต์เต้นยังไงคะ โอ้โห
ลอยขึ้นไปเรียบร้อย
ท่าสวย
เด็กๆเดี๋ยวนี้นี่มากความสามารถจริงๆเลยนะคะ
โอเค เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ